สวัสดีครับ ในคลิปนี้เนี่ยเราอยู่กันในซีรีส์ Skibidi Toilet Zombie Universe EP ที่ 28 New Virus จากช่อง Monster Up นะครับ หลังจากเหตุการณ์ก่อนหน้านี้เนี่ยกลุ่มของพันธมิตรนะครับสามารถขับไล่เจ้าซอมบี้ไททันทีวีแมนไปได้นะ อีกทั้งยังสามารถจัดการเจ้าซอมบี้ค้างคาวไปได้ตัวหนึ่งนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยพี่คริโตหรือตากล้องของเรานะครับก็ได้เข้าถึงแฟลชไดรฟ์นะครับที่ข้างในนั้นเนี่ยน่าจะเป็นยาต้านไวรัสซอมบี้ได้สำเร็จนะครับแต่แล้วเนี่ยทันใดนั้นเองนะครับกลุ่มของสปีกเกอร์แมนที่พวกเขาเนี่ยมีนโยบายไม่จับมือกับฝ่าย Skibidi Toilet ก็ได้เข้ามาแย่งแฟลชไดรฟ์อันนั้นไปนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยการต่อสู้สุดดุเดือดเลือดพล่านก็ได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยที่การต่อสู้ในครั้งนั้นเนี่ยฝ่ายของสปีกเกอร์แมนนะครับก็ได้เปิดตัวไททันตัวใหม่ของพวกเขานะ ซึ่งไททันตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่าไซเลนนั่นเองนะครับ แล้วต้องบอกเลยว่าไททันตัวนี้เนี่ยมีความเก่งความโหดเป็นอย่างมากเลยนะ สามารถลบล้างพลังในการหยุดเวลาของไททันคล็อกแมนได้นะครับ อีกทั้งตัวของไททันไซเลนเนี่ยก็มีลูกเล่นเยอะแยะมากมายเลยนะ แต่ว่าจนสุดท้ายแล้วเนี่ยก็เป็นทางฝั่งของพี่จีแมนสุดหล่อเท่ของเรานะครับที่พี่แกเนี่ยได้เค้นพลังทั้งหมดเพื่อจัดการเจ้าไททันไซเลนลงไปได้สำเร็จนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยจีแมนที่ใช้พลังจากแกนกลาง X18 มากไปนะครับดังนั้นเนี่ยจึงทำให้พี่จีแมนนะครับกำลังถูกแกนกลาง X18 กลืนกินอยู่ในขณะนั้นนะซึ่งนี่นะครับก็คือเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้นะครับแต่เดี๋ยวก่อนครับถ้าไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับไททันตัวใหม่ของเราสปีกเกอร์แมนกันให้มากกว่านี้หน่อยกันแล้วกันนะสืบเนื่องจากก่อนหน้านี้เนี่ยทางคุณมอนสเตอร์อัพนะครับได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลบางส่วนเกี่ยวกับไททันตัวนี้นะว่าที่มาที่ไปของพี่แกเนี่ยแท้จริงแล้วนะครับไททันตัวนี้ถูกสร้างขึ้นหลังจากที่พวกเขาเนี่ยได้สูญเสียไททันสปีกเกอร์แมนไปให้กับเหล่าซอมบี้นะครับแล้วนอกจากนั้นเนี่ยเจ้าไซเลนไททันตัวนี้นะครับก็ถูกสร้างขึ้นจากแกนกลางเจเนซิสซึ่งแกนกลางอันนี้เนี่ยเหล่าสปีกเกอร์แมนเขาเป็นเจ้าของอยู่นะแล้วพลังและความสามารถต่างๆของเจ้าไซเลนไททันเนี่ยก็มาจากแกนกลางเจเนซิสทั้งหมดเลยแล้วนอกจากนั้นนะครับคุณมอนสเตอร์อัพยังได้บอกความสามารถคร่าวๆของไททันตัวนี้ให้กับเราได้รับรู้กันด้วยนะความสามารถอย่างแรกเนี่ยคือพี่แกสามารถใช้เสียงกระแทกความถี่สูงนะครับจากหัวและลำโพงทั้งหมดที่ติดตั้งมาด้วยนะความสามารถที่2นะครับพี่แกสามารถสร้างดาบในโล่ออกมาใช้งานตอนไหนก็ได้นะความสามารถที่3นะครับพี่แกสามารถเปลี่ยนมือของพี่แกเนี่ยให้กลายเป็นปืนกลได้จากมือทั้งสองข้างเลยนะความสามารถอย่างที่4นะครับคือพี่แกมี4แขนนะครับสามารถแตกหน่อแขนออกมาเพิ่มเติมได้อย่างที่เราเคยได้เห็นกันไปนะและความสามารถอย่างที่5นะครับคือพี่แกเนี่ยสามารถยิงกระสุนปืนใหญ่ได้เว้ยซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าพี่แกจะยิงกระสุนปืนใหญ่ออกมาจากตรงไหนนะครับซึ่งความสามารถทั้ง5ข้อนี้ก็ยังไม่ใช่ความสามารถทั้งหมดนะเพราะว่าคุณมอนสเตอร์อัพเนี่ยยังบอกว่าไททันตัวนี้ยังมีความสามารถอื่นๆอยู่อีกนั่นเองนะครับและใช่แล้วครับเนื้อหาคอนเทนต์ในวันนี้เนี่ยผม guywalker ก็จะมา spoil บวกกับวิเคราะห์เจาะลึกจากต่างๆในซีรีส์ Skibidi Toilet Zombie EP ล่าสุดนี้นะครับว่าเราได้อะไรกันมาบ้างครับและหากพร้อมกันแล้วเนี่ยก็รบกวนคุณผู้ชมคนละ1ไลค์นะครับให้กับคลิปนี้เพื่อที่ผม guywalker จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับ เปิด EP มานะครับเนื้อหาจะต่อเนื่องจากตอนที่แล้วเลยนะหลังจากที่พี่ G-Man สุดหล่อเท่ของเราเนี่ยได้ใช้พลังงานของแกนกลาง X18 เยอะเกินไปนะครับณขณะนั้นเองเนี่ยพี่แกก็กำลังถูกแกนกลางกลืนกินอยู่นั่นเองนะสังเกตได้จากแขนซ้ายและเกาะตรงบริเวณส่วนหัวของพี่แกเลยนะครับที่ถูกดูดเข้าไปในแกนกลางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะซึ่งทางพี่ G-Man เองก็เหมือนจะรู้ตัวอยู่แล้วนะครับพี่แกได้พยายามดึงแกนกลางออกมาจากร่างของพี่แกนะแต่ก็ไม่สำเร็จนะครับและก่อนที่พี่ G-Man จะถูกแกนกลางดูดจนตุยเย่ไปเนี่ยทันใดนั่นเองนะครับไททันคาเมราแมนก็ได้พุ่งเข้ามาช่วยพี่ G-Man เอาไว้นะโดยการดึงแกนกลางออกมาจากหน้าอกของพี่ G-Man นะครับแล้วจากนั้นเนี่ยไททันคาเมราแมนที่กำแกนกลาง X18 เอาไว้ก็ดูเหมือนจะทนไม่ไหวนะเพราะว่าพลังงานจากแกนกลางเนี่ยมันมีเยอะเสียเหลือเกินนะครับแกนกลางเนี่ยกำลังคลุ้มคลั่งอยู่เลยนะแล้วในจังหวะนี้เองเนี่ยทางไททันคาเมราแมนก็พยายามมองหานะว่าเจ้าแกนกลางเนี่ยไปเก็บไว้ตรงไหนดีนะครับจนในที่สุดเนี่ยพี่แกก็หันไปเห็นเจ้าไซเรนไททันนะที่ดูเหมือนว่ามันเนี่ยจะได้สติคืนมาแล้วนะครับแล้วจากนั้นมันก็ได้พุ่งเข้าใส่ไททันคาเมราแมนแบบไม่รู้สี่รู้แปดอะไรเลยนะด้วยเหตุนี้เองเนี่ยทำให้ไททันคาเมราแมนนะครับได้ยัดแกนกลางเข้าไปตรงหน้าอกของเจ้าไซเรนไททันนะครับผมแล้วจากนั้นเนี่ยแกนกลางที่คลุ้มคลั่งอยู่นะครับมันก็ได้ดูดแขนซ้ายของเจ้าไซเรนไปทั้งแขนเลยเว้ยซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรกับแขนซ้ายนะครับเพราะว่าส่วนแรกที่แกนกลางจะดูดเนี่ยก็มักจะเป็นแขนซ้ายอยู่เสมอๆเลยนะแล้วฉากถัดไปเนี่ยพอเจ้าไซเรนมันเสียแขนซ้ายไปแล้วใช่ไหมมันจึงรู้ตัวนะครับว่าควรดึงแกนกลางออกเว้ยแล้วจากนั้นเนี่ยมันก็ได้ดึงแกนกลางออกแล้วโยนลงไปกับพื้นนะครับซึ่งในจังหวะนี้เองเนี่ยไททันคาเมราแมนก็ได้ยิงปืนเข้าใส่เจ้าไซเรนนะครับแต่ถึงแม้ว่าเจ้าหมอนี่เนี่ยจะสูญเสียแขนไปแล้วหนึ่งข้างใช่ไหมแต่ก็ยังเหลือแขนอีกสองข้างนะครับซึ่งมันก็ได้ใช้โล่บังกระสุนเอาไว้นะพร้อมกับใช้แขนอีกข้างนึงเนี่ยตวัดเข้าใส่ไททันคาเมราแมนกระเด็นหงายหลังไปเลยนะครับแล้วในฉากนี้เองเนี่ยเราก็จะได้เห็นกับแขนขวาของพี่ไททันคาเมราแมนที่ได้จับแกนกลาง X18 ไปตะกี้นะที่แขนของพี่แกเนี่ยยังเป็นสีส้มอยู่เลยนะครับไม่รู้ว่าหลอมละลายไปแล้วหรือยังนะแล้วฉากถัดไปเนี่ยไอ้เจ้าไซเรนที่สูญเสียแขนไปหนึ่งข้างนะครับมันก็ได้เหลือบไปเห็นอะไรบางอย่างนะพร้อมกับมุ่งหน้าตรงไปทันทีนะครับซึ่งอะไรบางอย่างที่ว่าเนี่ยก็คือไททันคล็อกแมนที่นอนไม่มีแรงอยู่ตรงพื้นนะแล้วจากนั้นเนี่ยไอ้เจ้าไซเรนมันก็ได้ทำในสิ่งที่เราคาดไม่ถึงนะครับใช่แล้วครับมันได้ล็อกแขนของไททันคล็อกแมนเอาไว้แล้วจากนั้นเนี่ยมันก็ได้ทำการดึงก้อนพลังงานอะไรบางอย่างออกมาจากตัวของไททันคล็อกแมนนะแล้วพอดึงก้อนพลังงานก้อนนั้นมาได้แล้วเนี่ยดูเหมือนว่าไททันคล็อกแมนจะหมดสติไปเลยนะครับไม่รู้ว่าตุยเย่ไปแล้วหรือยังนะแล้วฉากถัดไปเนี่ยไอ้เจ้าหมอนี่ก็ได้ดูดก้อนพลังงานก้อนนั้นเข้าไปเก็บไว้ในร่างกายของตัวเองนะครับและด้วยเหตุการณ์นี้เองเนี่ยก็ทำให้เจ้าไซเรนสามารถใช้พลังของไททันคล็อกแมนได้เว้ยไม่รู้ว่าจะเก่งไปถึงไหนนะครับมันได้ทำการใช้พลังของไททันคล็อกแมนเนี่ยรักษาแขนข้างซ้ายของตัวเองที่ถูกแกนกลางดูดไปเมื่อตะกี้เว้ยโอ้โหบอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่เหนือความคาดหมายเป็นอย่างมากเลยนะซึ่งจากจุดนี้เองเนี่ย ผมก็ถึงบางอ้อเลยนะครับว่าทำไมไททันคล็อกแมนถึงกากขนาดนี้นะพอเข้ามาอยู่ในจักรวาลของซอมบี้นะครับแท้จริงแล้วเนี่ยบทของไททันคล็อกแมนก็คือการนำพลังมาประเคนให้กับเจ้าไซเรนไททันนั่นเองครับแล้วจากนั้นเนี่ยพอมันรักษาแขนของตัวเองจนเสร็จใช่ไหมทันใดนั้นเองเนี่ยมันก็ถูกยิงมาจากข้างหลังนะครับใช่แล้วครับไททันคาเมราแมนเนี่ยได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะพร้อมกับโจมตีเข้าใส่เจ้าไซเรนนะครับซึ่งต่างฝ่ายก็ต่างหลบการโจมตีกันนะครับแต่ว่าในจังหวะนี้เองเนี่ยไททันคาเมราแมนพี่แกก็ได้ย่อตัวลงพร้อมกับติดไอพ่นตรง jetpack ของตัวเองนะครับแล้วพอทุกอย่างพร้อมแล้วเนี่ยพี่แกก็ได้ปล่อย jetpack ให้พุ่งเข้าชนเจ้าไซเรนปลิวไปไกลเลยนะครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าปลิวไปไกลแค่ไหนนะครับแล้วฉากถัดไปเนี่ยพอพี่คิโตะหันไปอีกทีหนึ่งนะครับเราก็จะได้เห็นกับพี่สปิเกอร์แมนคนหนึ่งที่ได้หยิบแกนกลาง X18 ขึ้นมาแล้วนะแล้วนอกจากนั้นตรงข้างๆพี่สปิเกอร์แมนเนี่ยก็มีโลโก้ของป๋าไม่มาไกลอีกแล้วนะครับแล้วในฉากนี้เองเนี่ยสังเกตจากการหยิบแกนกลาง X18 ของพี่สปิเกอร์แมนคนนั้นนะดูเหมือนว่าแกนกลางเนี่ยจะหยุดคลุ้มคลั่งไปแล้วนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยพอพี่แกได้แกนกลางไปแล้วใช่ไหมพี่แกก็ขี่บอร์ดแล้วบินหนีไปเลยเว้ยแต่ว่าในขณะเดียวกันนั่นเองเนี่ยพี่คริโตะก็ไม่ยอมนะพี่แกได้ติด jetpack แล้วบินตามพี่สปิเกอร์แมนคนนั้นไปเว้ยและพร้อมกันนั้นเนี่ยพี่แกก็ได้หยิบไม้ดูดส้วมขึ้นมาพร้อมกับกดปุ่มดังติดนะครับแล้วปาไปยังพี่สปิเกอร์แมนคนนั้นซึ่งพี่คริโตะเนี่ยก็แม่นเป็นอย่างมากเลยนะไม้ดูดส้วมที่ปาไปเนี่ยก็ไปปักอยู่บนบอร์ดของพี่สปิเกอร์แมนพอดีเลยนะแล้วจากนั้นก็ระเบิดตูมนะครับแต่เดี๋ยวก่อนครับในฉากก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่บอร์ดของพี่สปิเกอร์แมนจะระเบิดพังลงไปนะหากเราสังเกตดีๆนะครับเราจะได้เห็นกับอะไรบางอย่างที่บินอยู่ไกลๆนะครับซึ่งผมบอกตามตรงเลยว่าผมก็มองไม่ชัดเหมือนกันนะว่าวัตถุสิ่งนั้นเนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะครับหรือว่าจะเป็น jetpack ของพี่ไททันคาเมล่าแมนที่ยิงใส่เจ้าไซเรนเมื่อตะกี้หรือเปล่าก็ไม่ทราบได้นะครับเพราะว่ามันอยู่ไกลเกินไปนะแล้วภาพเนี่ยก็ไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่หากใครทราบเนี่ยก็พิมพ์บอกผมเอาไว้ใต้เม้นต์หน่อยก็แล้วกันนะครับโอเคกลับเข้าเนื้อหาของเรากันต่อนะแล้วหลังจากที่พี่สปิเกอร์แมนคนตะกี้เนี่ยถูกไม้ดูดส้วมระเบิดร่วงลงมานะครับก็มีรถไฟผ่านมาทางนั้นพอดีนะทำให้พี่แกเนี่ยร่วงลงบนรถไฟนะครับทางด้านพี่คิโตะเห็นดังนั้นเนี่ยก็ได้รีบเร่ง speed ขึ้นไปเกาะอยู่บนหลังคารถไฟเช่นกันนะแต่ว่าทันใดนั้นเองเนี่ยนอกจากพี่สปิเกอร์แมนที่ขโมยแกนกลาง X18 มาแล้วนะครับก็ยังมีเพื่อนของเขาอีก2คนนะที่โรยตัวลงมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับมายืนอยู่บนหลังคารถไฟซึ่งตัวละครทั้งสองตัวนี้เนี่ยก็ยืนอยู่ได้ไม่นานนะครับเพราะว่าพี่แกทั้งสองเนี่ยถูกป้ายตามรางรถไฟหวดเข้าให้นะครับทำให้ตัวละครสปิเกอร์แมนทั้งสองคนนี้กระเด็นตกรถไฟไปเลยนะแล้วฉากถัดไปเนี่ยพี่คิโตะก็พยายามคลานตามนะไปเอาแกนกลาง X18 นะครับแต่ว่าทันใดนั้นเองพี่แกก็เหลือบไปเห็นควันสีดำที่พุ่งมาจากข้างหลังนะซึ่งควันสีดำอันนี้เนี่ยมันดูไม่น่าไว้วางใจเป็นอย่างมากเลยนะแล้วจากนั้นเนี่ยทางด้านพี่สปิเกอร์แมนที่ถือแกนกลาง X18 เอาไว้นะครับพี่แกก็ได้ทำการต่อยหลังคารถไฟจนเป็นรูนะแล้วจากนั้นก็ได้หนีเข้าไปแอบอยู่ในขบวนรถไฟนะ ซึ่งทางพี่คริโตเนี่ยก็ไม่ยอมนะครับพี่แกได้พุ่งตัวเข้าไปในรูที่พี่สปิเกอร์แมนคนตะกี้เขาเจาะเอาไว้ด้วยเช่นกันนะแต่พอลงมาได้ปุ๊บเนี่ยเงยหน้าขึ้นไปอีกทีนะครับพี่สปิเกอร์แมนคนตะกี้ก็ง้างหมัดเตรียมต่อยพี่คริโตอยู่แล้วนะแต่ก่อนที่พี่คริโตจะถูกพี่สปิเกอร์แมนต่อยร่วงขบวนรถไฟไปเนี่ยทันใดนั้นเองนะครับเราก็จะได้ยินกับเสียงคำรามของสัตว์ประหลาดนะดังมาจากหน้าขบวนนะครับแล้วพอตัวละครทั้งสองหันไปตามเสียงเนี่ยเราก็จะได้เจอกับเจ้าซอมบี้ดริลแมนตัวเดิมเลยนะซึ่งครั้งล่าสุดเนี่ยที่เราได้เจอเจ้าหมอนี่นะครับก็ใน EP ที่ 21 เลยนะซึ่งใน EP นั้นเนี่ยไอ้เจ้าซอมบี้ดริลแมนเกือบถูกปาดแป้ตุยเย่ไปแล้วนะหากไม่มีเจ้าซอมบี้ด็อกเตอร์เข้ามาขัดจังหวะไว้ซะก่อนนะครับทำให้เจ้าหมอนี่เนี่ยสามารถขุดดินแล้วหนีออกมาได้นั่นเองครับซึ่งจากฉากนี้เองเนี่ยการมาของเจ้าซอมบี้ดริลแมนก็ทำให้พี่สปิเกอร์แมนและพี่คริโตะเนี่ยเขาพักรบกันไว้ชั่วคราวนะครับเพื่อหันมาจับมือกันแล้วต่อสู้กับเจ้าซอมบี้ดริลแมนนั่นเองนะครับแล้วจากนั้นซีรีส์ Skibidi Toilet Zombie EP ที่ 28 เนี่ยก็ตัดจบลงไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับซีรีส์ซอมบี้ใน EP นี้นะครับก็ยังคงดุเดือดเลือดพล่านตามสไตล์ของคุณมอนสเตอร์อัพนะซึ่งผมติดใจอยู่อย่างเดียวเลยนะครับก็คือตัวละครอย่างไททันคล็อกแมนนะที่พี่แกเนี่ยโดน nerf เยอะเกินไปนะครับโดน nerf จนน่าเกลียดเลยนะผมคิดว่าก็น่าจะมีแฟนๆหลายคนแหละที่ต้องบ่นเกี่ยวกับตัวละครอย่างไททันคล็อกแมนไม่มากก็น้อยนะครับรวมถึงผมด้วยก็เช่นกันนะซึ่งณตอนนี้เนี่ยตัวละครของฝั่งคล็อกแมนนะครับที่ข้ามจักรวาลมาแล้วยังไม่ตุยเย่หรือกลายเป็นซอมบี้นะก็น่าจะเหลือท่านหัวหน้าคล็อกแมนและพี่แฮมเมอร์คล็อกแมนเพียงแค่2คนเท่านั้นนะทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคงต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับว่าตัวละครทั้งสองตัวนี้จะถูกคุณมอนสเตอร์อัพเนี่ยเอามาปู้ยี่ปู้ยำหนักหนาขนาดไหนนะส่วนในวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมคิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยส่วนผม guywalker หมดเวลาแล้วนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ